Ben Reilly จากโคลนผู้ถูกชัง สู่ความหวังใหม่ของจักรวาลสไปเดอร์แมน Ben Reilly หรือร่างโคลนของปีเตอร์ปาร์เกอร์ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Clone Saga ในยุค เก้าสิบ แม้ในช่วงแรก แฟนๆ จะให้การตอบรับสไปเดอร์แมนคนใหม่นี้ด้วยความสนใจ แต่เมื่อมาเวลหักมุม เปิดเผยว่าเบนคือตัวจริง และปีเตอร์คือร่างโคลน แฟนๆ จำนวนไม่น้อยก็เริ่มต่อต้านเบน และเนื้อเรื่องอันซับซ้อนนี้ หลายคนที่เปิดใจให้กับเบน รู้สึกเหมือนเขากำลังมาแทนที่ฮีโร่ที่พวกเขารัก แทนที่จะเป็นเพียงตัวสำรอง Ben Reilly จากตัวละครที่เคยได้รับการยอมรับกลับกลายเป็นคนที่แฟนๆ ส่วนใหญ่เกลียดชัง แม้ว่าเบนจะไม่มีทางได้เป็นสไปเดอร์แมนถาวร แต่ถ้าเขาไม่ถูกเกลียดชังมากขนาดนั้น มาเวลอาจจะไม่ตัดสินใจจบเรื่องราวของเขาด้วยความตาย อย่างไรก็ตาม ด้วยความสำเร็จอันล้นหลามของภาพยนตร์แอนิเมชันก็ได้เปิดประตูสู่ความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดของ Spider-Verse ซึ่งนำเสนอ Spider People จากหลากหลายมิติ รวมถึง Ben Reilly ในฐานะ Scarlet Spider ด้วย การปรากฏตัวของเขาในภาพยนตร์เหล่านี้ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ชม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแฟนๆ เปิดกว้างและชื่นชอบแนวคิดของ Spider-Man ที่ไม่ใช่แค่ปีเตอร์ปาร์เกอร์เพียงคนเดียว หาก Ben Reilly ได้มีบทบาทที่โดดเด่นมากขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในภาพยนตร์ Spider-Verse ภาคต่อ หรือแม้แต่ในซีรีส์แอนิเมชันอื่นๆ การพยายามสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองในฐานะร่างโคลนและความปรารถนาที่จะเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเอง ก็อาจจะสามารถก้าวข้ามอคติในอดีต และทำให้ Ben Reilly ได้รับการยอมรับจากแฟนๆ ในวงกว้างได้ในที่สุด